เซียนพันธุ์อมตะปะทะฮีโร่ทุกวันจันทร์และวันอังคาร ฮะ เอ๋ นี่นาย ในขณะที่ฉันกำลังแปลภาษาโบราณออกมาเป็นเรื่องเป็นราว แต่นายกลับมาย่างปลาอยู่นี่เนี่ยนะ ช่วยตั้งใจฟังหน่อยสิยะ พูดอะไรนะข้าก็ตั้งใจฟังอยู่นี่ไง จะให้ข้าทวนให้ฟังอีกรอบก็ยังได้นะ เรื่องที่เจ้าเล่ามาเมื่อกี้นี้น่ะ คือเรื่องราวเกี่ยวกับการเติบโตของมนุษย์คนหนึ่ง น่าสนใจสุดๆ โกหกชัดๆ น้ำเสียงเบื่อๆแบบนั้นนะฟังยังไงก็รู้ว่าไม่ได้สนใจจริงๆ แต่ยังไงก็ช่าง ทั้งที่อยู่ในถ้ำแท้ๆ นี่นายไปหาปลามาจากไหนกันน่ะ ถามได้ ก็จากมหาสมุทรที่อยู่ในมือข้านี่ไงล่ะ นี่มันเชี่ยอะไรกันเนี่ย หีด้วยพลังที่มากมายจนเกินจะหยั่งถึง แถมคำพูดคำจาและน้ำเสียงแบบนั้นอีก ไม่ผิดแน่ หมอนั่นจะต้องเป็นหยานเซินไม่ผิดแน่ เฮ้ ว่าแต่นี่เด็กพวกนั้นทำอะไรกันน่ะ ดีมาก อย่างนั้นแหละ ยกแขนให้สูงขึ้นกว่านี้ จับสัมผัสให้ได้ถึงพลังแห่งจิตวิญญาณ แล้วค่อยๆเปลี่ยนพลังเหล่านั้นให้กลายเป็นรูปร่างของมังกร อยู่ตอแหลเดี๋ยวนี้เลยนะยะ ไม่ผิดแน่ นายคือหยานเซินไม่ผิดแน่อุ้ยเต็มปากเต็มคำ หยานเซินงั้นเหรอ นี่ เรื่องที่เจ้าเล่ามาเมื่อกี้นี้ ฟังดูแล้วก็น่าสนใจดี ทำไมไม่เล่าต่อซะล่ะ อีนายนี่มันแก่จะเป็นปู่ทวดและแท้ๆยังจะหาเวลามาเที่ยวเล่นกับเด็กๆอยู่ได้อีกนะยะ ฮิเล่าต่อก็ได้ ในตอนนั้น ตอนที่ข้าอายุ6 ขวบ ข้าเองก็อึ้งกับพลังของตัวเองเหมือนกัน คงเป็นเพราะว่าตอนนั้นยังไม่รู้ถึงระดับพลังที่แท้จริงของตัวเอง หัวหน้าครับ ตอนนี้พวกเราปลอดภัยแล้วครับ หาแต่ยังไงกัน แล้วใครเป็นคนช่วยพวกเรา คนที่ช่วยพวกเราเป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่งครับ เด็กงั้นเหรอ หา นับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ข้าก็ได้รับการยกย่องให้เป็นฮีโร่คนแรกที่ถือกำเนิดขึ้นบนโลก และนับตั้งแต่นั้น สมาคมเทคโนโลยีก็ได้กลายมาเป็นสมาคมฮีโร่ จากวันนั้นข้าก็ได้ช่วยมวลมนุษยชาติเอาไว้มากมายจนนับครั้งไม่ถ้วน ข้าได้ก่อตั้งโรงเรียนยอดมนุษย์ขึ้นแห่งแรกบนโลก และเมื่อข้าโตขึ้น ทั้งความเร็วและความแข็งแกร่งของข้าก็อยู่ในระดับที่ไร้ขีดจำกัด ขอแค่เพียงขยับก็ไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดข้าได้ และในไม่ช้า ชื่อเสียงของโรงเรียนฮีโร่ที่ข้าก่อตั้งขึ้นก็เป็นที่ยอมรับจากทุกคนทั่วโลก แบบนี้นะทำให้ข้ารู้สึกดีซะยิ่งกว่าการได้ครองโลกซะอีก เฮนรี่ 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 หลังจากนั้นไม่นาน ข้าก็ได้พบกับ monster ที่สามารถทำลายจักรวาลทั้งจักรวาลได้ด้วยพลังของมัน เจ้าอาเกน บรรพบุรุษแห่ง monster ทั้งปวง ในตอนนั้นข้ากล้าพูดได้เต็มปากเลยล่ะ ว่าเจ้านั่นคือ monster ที่มีพลังระดับพระเจ้า ข้านึกว่ามันจะแข็งแกร่งจนไม่สามารถจัดการได้ แต่ว่า <laughs> หมอมันรู้เลย ข้าก็สามารถจัดการกับมันได้ด้วยเพียงแค่กระบวนท่าเดียว
<laughs> เจ้าคิดงั้นเหรอว่าเจ้าจะหยุดข้าได้ ถึงร่างกายนี้จะดับสูญแต่สักวันข้าจะกลับมา แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะไอ้มนุษย์บ้า ทุยเฮ้ย หน่อย ไอ้เจ้าบ้า ปล่อยข้าไปเถอะ
หลังจากที่ข้าจัดการกับพวก monster ได้แล้ว เจ้าอาแกนนั่นก็พ่นไข่ออกมาจากปากของมัน เพื่อหวังว่าจะได้กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้ง แต่ว่าข้าได้เก็บไข่ใบนั้นเอาไว้ที่บ้านของข้า ไม่ว่าจะเป็นเทพหรือว่าปีศาจระดับยักษ์ไททันตนใดก็ตาม เมื่อได้เจอกับข้าแล้ว พวกมันก็ไม่อาจต้านทานพลังของข้าได้ เมื่อก่อนข้าเคยคิดว่าเทพเจ้าคือผู้สร้างและส่งข้ามายังโลกใบนี้ แต่ตอนนี้ข้าได้รับรู้แล้วว่าไม่ใช่ ข้านี่แหละคือมนุษย์ที่แท้จริง หลังจากนั้นโลกก็ได้พบกับความสงบสุขตลอดกาล แต่ไม่รู้ทำไมข้าถึงได้รู้สึกว่างเปล่าอย่างบอกไม่ถูก ใช่แล้ว ความว่างเปล่าที่ไร้ซึ่งผู้ใดจะมาเติมเต็ม ชีวิตที่ปราศจากศัตรู ความสงสัยใคร่รู้ในพลังของตัวเอง ว่าแท้จริงแล้วมีระดับพลังมากเท่าไหร่ จนเวลาผ่านพ้นไป ความรู้สึกว่างเปล่าก็มาถึงจุดสิ้นสุด โดยที่ไม่มีสิ่งใดมาหยุดยั้งมันได้ ข้าได้ตัดสินใจฆ่าตัวตาย ซึ่งก่อนที่ข้าจะฆ่าตัวตาย ข้าได้เปลี่ยนสนามพลังงานแม่เหล็กโลกไปในแบบที่ข้าอยากให้มันเป็น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเด็กที่เกิดหลังจากนี้ไปจึงเกิดมามีพลังฮีโร่ที่เหมือนกับข้า แน่นอนว่าข้าไม่สามารถฆ่าตัวตายได้ ตราบเท่าที่ร่างกายยังมีพลังที่แข็งแกร่งถึงขนาดนี้ ในที่สุดข้าก็ได้ตัดสินใจใช้เครื่องมือที่ทำให้นอนหลับไปโดยไม่มีวันตื่น โดยเงื่อนไขเดียวที่จะทำให้ตื่นขึ้นมาได้อีกครั้งก็คือ ตัวของข้าเองจะต้องปลดปล่อยพลังงานออกมามากพอที่จะทำให้เครื่องกลับมาทำงานอีกครั้ง และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชื่อของเฮนรี่ฮีโร่หมายเลขหนึ่งของโลกก็ค่อยๆเลือนหายไป จบแล้วล่ะ สรุปก็คือพลังฮีโร่ที่พวกเรามีกันอยู่ทุกวันนี้น่ะ เป็นเพราะพลังของชายที่ชื่อว่าเฮนรี่ แบบนี้ก็แสดงว่าเขาคือบรรพบุรุษฮีโร่ของพวกเรางั้นสินะ
อะไรกัน สุดท้ายก็ตายอยู่ดีไม่เห็นจะสนุกสักนิด
เฮ้ย ดูนี่สิ ฉันทำมันได้แล้วหาไงทำได้เร็วจัง เจ๋งเป็นบ้าเลย <laughs> เอ๊ะทำได้ยังไงกันนะช่วยบอกเคล็ดลับที่สิ นี่มัวรออะไรอยู่นะ ลองใช้มาดูเร็วเข้า
โอ้ ไม่เลวเลยนี่นะ
ไม่นะ ทีแรกก็พยายามจะคิดไว้ไปในทางที่ดีอยู่หรอก นึกอยู่แล้วเชียวว่าจะต้องเป็นเคล็ดวิชานี้นะ นี่นายกะจะให้ลูกศิษย์ของนายทุกคนโตขึ้นมาเพื่อเป็นภัยความมั่นคงของโลกกันหมดเลยหรือยังไงกันนะไม่คิดบ้างเลยหรือไงว่าเคล็ดวิชานี้นะมันอันตรายมากแค่ไหนกันนะ
ทำลายโลกงั้นเหรอ <laughs> เชื่อข้าเถอะนะพวกเขาน่ะไม่เอาวิชาที่ข้าสอนไประเบิดทุกอย่างที่ขวางหน้าหรอกนะ แบบนี้พวกเราควรจะทำยังไงกันดีขอรับท่าน <laughs> เราจะใช้ช่วงเวลาที่แสนจะมีค่านี้จัดการกับเด็กของพวกมันซะ นี่จะถือได้ว่าเป็นการตัดตอนวงจรการเกิดใหม่ของพวกฮีโร่ได้มากเลยล่ะ <laughs> ไม่คิดเลยจริงๆว่าโอกาสที่จะได้กลับไปยังโลกจะมาถึงเร็วขนาดนี้
ถ้าอย่างนั้นแล้วต้องทำยังไงล่ะครับช่วยบอกทีจะได้ไหม
<laughs> เจ้าเด็กนี่ถือได้ว่ามีพลังที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยถ้าเกิดว่าข้าได้ดูดพลังจากมันมาแล้วล่ะก็การเดินทางกลับไปยังดาวโลกก็คงไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปสำหรับเราแล้วล่ะ
แต่ว่าท่านครับเด็กคนนี้น่ะเป็นคนที่สามารถหยุดคลื่นพลังของระบบคิสกา system ที่เป็นเศษเสี้ยวพลังของเฮนรี่ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าพวกเราพลาดขึ้นมาเราอาจจะตายอยู่ที่นี่กันหมดก็ได้นะครับแถมนอกจากนี้ที่ด้านนอกนั่นก็ยังมีพวกที่มีพลังระดับผู้สร้างอยู่อีกแบบนี้น่ะไม่ไหวหรอกนะขอรับ
เจ้านี่มันโง่จริงๆใครมันจะไปทำแบบตรงๆแบบนั้นกันเล่ายุคนี้นะเขาต้องหลอกล่อกันอย่างชาญฉลาด
แต่ว่าถึงแม้ว่าท่านจะพูดแบบนั้นข้าก็ยังรู้สึกเสียวสันหลังอยู่ดี
นะไม่ต้องห่วงไปหรอกนะตราบใดที่พวกเราสามารถดึงพลังฮีโร่ของเด็กคนนั้นออกมาได้ข้าก็สามารถหาทางให้กับเจ้าได้เองละนะ พวกเจ้าที่อยู่ทางนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ คอยก่อนนะหลานๆที่น่ารักของทวด อีกไม่นานทวดจะได้กลับไปหาพวกเจ้าแล้ว
ด้วยความที่มีทางเข้าหลายทางดังนั้นแล้วพวกเราจะแยกกันไปคนละทางถ้างั้นเจ้าไปทางนั้นก่อนเลยก็แล้วกันชิไม่มีทางซะหรอกวันนี้นะฉันจะตามนายไปตลอดทั้งวันเลยคอยดูสิ
ตอนนี้แหละเริ่มแผนการของเราได้เลยเปิดการใช้งานพลังแห่งภาพลวงตา
ท่านราชาขอรับพลังแห่งภาพลวงตานี่จะจัดการพวกเขาได้จริงๆเหรอขอรับ
นี่นะไม่ใช่แค่ภาพลวงตาทั่วไปเท่านั้นถึงแม้ระดับพลังของข้าจะอยู่เพียงแค่ระดับผู้สร้างแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าข้านะถูกสร้างโดยเหล่าทวยเทพเชียวนะจะบอกให้ ในตอนนี้นะสิ่งที่เจ้าต้องทำก็คือนั่งเอนหลังให้สบายแล้วคอยจับตาดูพวกมันซะเท่านั้นก็พอ <laughs> ฮะ เกิดอะไรขึ้นกันนะ ภาพลวงตางั้นเหรอคิดงั้นหรือว่าเทคนิคกระจอกกระจอกแค่นี้จะทำอะไรข้าได้นะ
ข้าราชันแห่งเอลฟ์
ข้าราชันแห่งออก
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเราขอติดตามรับใช้ท่านพะยะค่ะ
<laughs> ถึงจะบอกว่าเป็นแค่ภาพลวงตากระจอกกระจอกก็จริงแต่แบบนี้นะข้าชอบ <laughs> เป็นยังไงล่ะเห็นหรือยัง
เนอะนี่มันจะใช้ได้จริงๆใช่ไหมขอรับ
ก็ตราบเท่าที่พวกมันยังลุ่มหลงไปกับภาพลวงตาพวกนี้นั่นแหละนะ
<laughs> ข้าจะขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปทรงพระเจริญพระยาค่ะฝ่าบาท
ข้าด้วยทรงพระเจริญ โอ้ ชอบใจข้าชอบใจชอบใจจริงๆ ภาพลวงตาที่เล่นกับความต้องการของผู้ที่ถูกใช้งั้นเหรอเรื่องนั้นน่ะทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ ข้าน่ะไม่เคยต้องการสิ่งใดอยู่แล้ว ครับ อ๋อ